See the magical circle tattooed on my ankle. I only need to touch it when it beats me.
สวัสดีครับ AppDisqus พบกันอีกแล้วนะครับ Hangout ครับ
ครับ
วันนี้ฮะไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเรามีแขกพิเศษมาร่วมรายการครับ
ครับผม ครับผม
ผมขอเชิญพบกับพี่เจ
ท่านพี่เจษโบ๊ทนะครับ
สวัสดีคร
โมดคร
ครั
ับ
ับ
บผม
ครับผมวันนี้เราคุยกันเรื่อง
หนึ่งมิตรพิชิตพิตตี้
ไม่ใช่เดี๋ยวนี่คุณเดี๋ยววันนี้คุณคุยเรื่องอะไร
คุยเรื่องโนเกียของเราครับโนเกีย
ในมือคุณเนี่ย ครับ
ลูเมีย
Lumia 1520
1520ครับผม
เป็นตัวใหม่เลยเนาะ
ใช่ครับ
จอกี่นิ้วนะ
หน้าจอ 6 นิ้วครับ
6 นิ้ว
อ่า
คือจะบอกรุ่นนี้มันเจ๋งตรงที่ว่าสเปคอะฮะ
นี้ ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยโนเกียเรือธงเนี่ยไม่เคยมีสเปคที่เรียกว่า
อ่าฮะ
เทียบเท่าชาวบ้านนะฮะ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรก
ครับ
ที่สเปคมาพร้อมกับ Snapdragon 800 แรม 2 กิกใช่ครับ
โอ้แรงเนาะ อ่าฮะจอล่ะ
และหน้าจอ Full HD ด้วย
อืม IPS
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นหน้าจอ IPS Clear Black นะครับ
เนี่ยฮะให้กล้องซูมนิดนึงอันนี้คือเคสนะฮะ
แล้วก็ ใช่จริงๆแล้วมีหลายสีนะฮะ อันนี้เรายืมมาก็มีสีเหลือง
สีขาวด้วย
กับสีขาว
จริงๆมี
ก็เป็น
ใช่
สีแดงใช่ไหมครับถ้าเป็นสีแดง
แบบเดี๋ยวนี้คุ้นเคยกันอยู่เนาะสีขาวด้วย
จะเป็น glossy
ก็เป็น gloss นะครับถ้าเป็นสีแดง
ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นสีเหลืองสีขาวเนี่ย สีดำอย่างเงี้ย
จะเป็นสีด้าน
จะเป็นแบบด้านๆครับ
อ๋อคล้ายๆของเดิมเนาะ
ใช่ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับ เขาเรียกอะไรนะ
เป็นนะ
เขาเรียก flip case
เป็น flip case ที่เป็นแม่เหล็กปิดหน้าจอใช่ไหมคุณ
เป็น flip case นะครับ แต่ว่ามันไม่มีแม่เหล็กปิดหน้าจอครับ มันแค่ปิดไปเฉยๆ
อ้าวจริงสิ อ้าวแล้วกัน
อันละพันกว่าบาทนะครับ อันนี้
นะฮะก็ตามราคาสวยงาม
ครับ สำหรับ Nokia Lumia 1520 ก็ราคา 2,000 เอ้ย 20,000
ไอ้ 20,000อุ้ย 2,000 พูดแรงแล้วคุณ
2,000 หมดเลยเนี่ย
22,900 22,900 ครับ
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
โอเค จุดเด่นมีอะไรบ้างครับคุณต้น
ก็นอกจาก CPU แล้วครับ ก็จะมีหน้าจอที่สุดยอดมากและ
ใช่ครับ
สื่อเมืองนอกก็บอกว่ามันเป็นหน้าจอที่สวย smartphone ที่สวยที่สุดในตอนนี้เลย
อืม
ขนาดใหญ่สะใจครับ 6 นิ้ว
อืม
ความติดนิ้วด้วยของมัน
ความติดนิ้วของมันแล้วการแสดงผลนะครับ จะลื่นมาก
ใช่ สีสดครับ แล้วก็เป็น clear back
สีสด
อ่า
คือแสดงผลสีดำได้ดำสนิท
clear black ใช่
ลองวางเทียบกันสิ
ใช่ครับแล้วมีโหมดอะไรนะที่ว่าลื่นนิ้ว
ใช่ไหมลองวางเทียบกัน
Pure Motion ครับ
Pure Motion
อืม
Pure Motion Plus ตัวใหม่ ก็คือมันก็จะมีเทคโนโลยีนี้มันมีมาตั้งแต่ตอน 920 นั่นแหละแต่ว่า
ใช่ครับ
มันก็ได้รับการปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆ พอมาถึง 1520 มันก็การแสดงผลก็ลื่นขึ้น
อ่า
ถึงแม้มันจะใหญ่นะครับ
ใหญ่แล้วไม่อืดว่างั้น
ก็ยังลื่นอีก
อืม มันคือทำให้หน้าจอเนี่ยลื่นนิ้วมากขึ้นกว่าเดิม
สวยมาก ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ติดนิ้วเลยแล้ว
ไม่หนืด
ก็ยังมี ของเดิมที่ดีๆอยู่อย่าง Super Sensitive Touch ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็คือเราสามารถทัชมันได้
ใช้ของแข็งได้
ใช้ของแข็งก็ได้
ใส่ถุงมือได้
ใช่ครับ
ใส่ถุงมือก็ได้ยังอยู่ยังมาด้วยกัน
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณ เป็นจุดขายเลยแหละ
body เนี่ยผมต้องขอชมนะ คือโนเกียสวยมาแต่ไหนเนี่ยก็ยังสวยแบบนั้น แล้วถามว่าจอใหญ่ไหมสำหรับจอ 6 นิ้วเนี่ยสำหรับผมมือโตๆอย่างเงี้ยนะครับ
นี่นะ
ผมชอบมากครับ มันเหมาะมือเห็นไหมฮะ
ลองเทียบดูให้เห็นภาพใช่ไหมกับ
โตได้เทียบกับ
ลองเทียบ หันหน้าเนี่ยทางนี้
รุ่น โอเค
ให้เห็นภาพใช่ไหม
เทียบกับรุ่นที่สุดยอดเรื่องกล้องนะครับ Nokia Lumia 1020 จะเห็นว่าขนาดมันพ่อกับลูกเลย
ใช่ ใช่ไหม นะแหมอันนี้คือ tablet
ใช่ครับเป็น tablet
อันนี้คือ phone ใช่ไหมคุณ
ครับ
ครับ
แต่ phablet จริงๆแล้วผมว่าเป็นขนาดที่คนทั่วไปก็ถือได้นะ
อือฮึตอนนี้คือเราเริ่มเคยชินแล้ว
เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่ ใช่ หน้าจอใหญ่ทำให้การใช้งานนี้ทำได้มากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ก็ดูเว็บเต็มตาดูแบบเพียแบบเต็มตาเครื่องมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ่ายรูปก็ไม่ต้องไปเล็งมาก
ในโป้งเดียวคุมอยู่
ยิ่งอ่านการ์ตูนนี่เหมาะเลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
เจ๋งเป้งมาก
อ่านอีบุ๊กที่เจ๋งมาก
เฮ้ยแต่ผมสนใจมากคือแบบเนี่ยคือใหญ่นะแต่มันบางสังเกตเห็นแบบ
อ๋อ ใช่ครับ
ใหญ่แล้วก็บางนะ
เครื่องไม่หนานะเครื่องค่อนข้างบางครับ
คือแบบบางคนก็ติดเฮ้ยใหญ่แล้วถือได้เปล่าใช่ไหมอันนี้คือลองดูให้ด้านข้างให้ดีนะฮะปึ๊บ
อืม
มันบางมาก
มัน
มันบาง
เลยนะ
บาง
ตามสเปคแล้วจริงๆมันจะบางพอๆกับตัว720กับ 925
แล้วมันก็เป็นแบบแนว unibody นะทำให้เวลาเราถือเนี่ยแบบ มันแน่นอ่ะ
มันไม่สะดุดอ่ะ
มันไม่มีแบบก๊อบแก๊บอะไรเลยอ่ะเนี่ยจับแล้วแน่นๆนะฮะ
อ่าฮะ
เปิดหน้ามันมียิ่งรักด้วย
ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่นะมันขาว
เดี๋ยวให้ดูเรื่องกล้องนิดนึงจริงๆคือใหญ่คือปกติ
โอเค
phablet เนี่ยมันจะหาดีเรื่องกล้องยากนะ
มันไม่ค่อยนูนนะ เฮ้ยแต่ขอบอกกล้องไม่ธรรมดาอีกแล้วครับ
ให้ดูซูมนิดนึงฮะมันจะเป็นแบบ
มันมาพร้อมกับ PureView นะครับ
เรียววิวเหมือนกันนะครับ
เอลวี
ใช่ ความละเอียด 20 ล้านพิกเซล
เห็นโนเกียเขาบอกเป็น
ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับการเป็นแฟบเล็ตอ่ะ
next generation นะ
คืออย่าบอกว่ากล้องไม่พอนะ คืออย่าไปเทียบกับไอ้ตัวนี้ ตัวนี้มัน 42 ล้านพิกเซลเอ้ย
ตอนนั้นเรา
ใช่แต่ว่าคือมันก็ไม่
41 ล้านพิกเซล
ยกกันไป
ขี้เหร่นะ คือดูสังเกตเลยก็พอรู้ว่าเลนส์ก็ใหญ่นะโอเคแต่แบบ
แต่ว่า ใช่ อืม
ก็นิดนึงแต่ว่า
แต่ยอมรับเวลาเราเล่นเราลองถ่ายคู่กันอ่ะ ยอมรับว่าตัวเนี้ยกล้องดีกว่ามากฮะ
มันก็
ต้องเรียกว่าดีกว่ามาก
ต่างคนต่างมีจุดขายของตัวเองแต่ใน
อืม
phablet นี่ในบรรดานี่คือนี่ก็แบบไม่แพ้ใครนะ
ไม่แพ้ใครใช่ กล้อง 20 ล้านพิกเซล
เพราะส่วนใหญ่ก็แบบหน้าจอใหญ่ CPU แรงแต่ขาดกล้อง
จะบอกว่ากล้องดีกว่า 20 ล้านพิกเซลของอีกแบรนด์ด้วยนะครับ
แบน
เฮ้ยไปพูดถึงทำไม
ก็คือเขาก็เด็ดของเขาอะใช่ไหม่
ใช เด็กของเขาครับ
นั่นแหละคุณ
แต่ตัวนี้กล้องดีกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวอันนี้แบตเท่าไหร่นะคุณ
แบต 3,400 ครับแบต
อืม
ก็พอสมควรนะคือแบบ
3,400 มิลลิแอมป์ก็พอสมควร
คือ
จอใหญ่แล้วแบตต้องใหญ่ตามถูกป่ะ
วันนั้นน่ะที่เราไปออกเวิร์กช็อปกันน่ะ ผมมองว่า แบตตัวเลขจะดูเยอะนะแต่ก็จริงๆ
อือฮึ
มันยังไม่ค่อยอึดเท่าไหร่
มันก็ยังไม่ค่อย
ใช่ครับ
ก็ต้องนะ
จริงๆแล้วก็เพราะมันถึงแบตมันจะใหญ่แต่มันก็ใช้กับหน้าจอนะ
หน้าจอขนาดใหญ่มาก
ต้องแบบพอสมดุลนะ
แล้วก็ CPU Snapdragon มันก็
ต้องรอ GDDR3 ครับผมว่ามันน่าจะ
อาจจะดีขึ้น
มีพัฒนาขึ้นใช่ครับ
รอโนเกียน่าจะมีอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วผมว่า
อือฮึ
ใช่ครับ
ครับ
นั่น มีอะไรอีกในส่วนของหน้าจอ
มีอะไรอีกไหมครับคุณต้นภาสิทธิ์
ในหน้าจอกลับมาหน้าจอก็จะมี refresh rate นะครับตัวนี้สูงสุดตามทฤษฎีเลย 60 เฮิร์ตซ์
อืม
ลื่นแน่นอน
โหหน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ
ใช่ครับแต่เสียดายอย่างเดียวตัวก็กระจกมันเป็น
ครับ
Gorilla Glass 2 นะ
ก็มาตรฐานนะ
อ๋อมันยังไม่ถึงกับ 3
มันยังไม่ใช่3 นะแต่ว่า
เฮ้ยแต่จริงๆผมไม่ค่อยเห็นความรู้สึกแตกต่างไหม
มันก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะ
2 กับ 3 นี่ใครจะไปสนใจบ้าง
ไม่สนใจหรอกนะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยววิดีกี้แล้วที่ผมดูเนี่ยมันมีแบบซอฟต์แวร์กล้องเพิ่มมาใช่ป่ะให้คุณต้นเล่าแล้วกัน
อ๋อ
อ๋อตัวซอฟต์แวร์ตัวที่เพิ่ม
ใช่ครับ
ใช่มีเพิ่มมาจากลูกนี้อยู่เมื่อกี้ผมเห็น
ตัวกล้องมีตัวไหนเอ่ย ตัวไหน
ถืออยู่ว่ามีอะไรเนี่ย
ก็มี Nokia Camera
ในกับคาเมล่า
คาเมรา
แล้วก็ Nokia Refocus โอ้
ที่เข้ามา
ให้เ
อันนี้เจ๋งมาก
โฟกัสนี่เจ๋ง
ล่าหน่อยอันนี้ผมอยากรู้
พี่โจ๊กมันทำเพราะ
เอาเลยครับ คุณต้นดีกว่าครับ
refocus มันก็เป็นลักษณะของการที่
อธิบายเลยฮะ
คุณต้นเล่า
อ่า Refocus นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย นี่ มันก็เป็นการ
คือมันเป็น Exclusive ของโนเกียเลยอ่ะตัวเนี้ย
มันเป็น exclusive ของโนเกียเลยเราสามารถที่จะ ถ่ายรูป มันจะเป็นการถ่ายรูป
อืม
ครับ
ที่โฟกัสให้เราทุกระยะนะครับ ซึ่งเราลองมาดูได้นะครับ
ใช่ครับ แล้วเราก็สามารถเลือกจุดโฟกัสได้เราต้องการโฟกัสจุดไหนในภาพ
ใช่ เป็นลักษณะนี้ปึ๊บปึ๊บ
แต่เราถ่ายก่อนเลยแล้วเราเลือกที่หลัง
เราถ่ายก่อนแล้วค่อยมาเลือกโฟกัสทีหลัง
เป็น Exclusive เลยนะ
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งของมันเลย
ครับ ใช่ไหม
นี่เราสามารถเลือกจุดโฟกัสของมันได้นะครับว่าเราจะให้มันโฟกัสชัดที่ไหนนี่
เห็นไหมฮะ ด้านหลังชัดขึ้นมา
ใช่
ชัด
แล้วครับ
ไหมฮะ
หลังชัดนะครับ ทีนี้ชัดหน้าชัดตื้น ชัดลึก แล้วก็เราสามารถที่จะให้มันโฟกัส
ใช่ครับ
ทุกอย่างในภาพได้
ค่อนข้างฉลาดนะ
ฉลาด
เพราะเราแบบว่าไม่จำเป็นต้องถ่าย2ช็อต เราถ่ายแค่ช็อ
ใช่
ใช่
ตเดียวเรามาเลือกที่หลังได้
คือก็ตัดปัญหาเรื่องเอาโฟกัสไปได้ละหนึ่งเรื่อง
ใช่
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ใช่แล้วเราก็สามารถ
ถูกต้อง
save นี่แล้วก็แชร์
เรียบร้อย
ได้เลยจะแชร์ไปที่ไหนได้หมดนะครับ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อเน็ต
ครับ
ยังไม่ได้ต่อเน็ตนะครับแต่ว่าความ
นะฮะ
นะครับ
จริงแชร์ได้เลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ จะบอกว่าโนเกียนี่เน้นเรื่องกล้องไหม
เน้นเรื่องกล้องพอสมควร
สุดๆเลยนะ ผมว่า
ก็ดีแล้วครับ
โดดเด่นมาก
ก็อย่างที่ย้ำไปก็โอเคมันเป็นเจ้าเดียวเลยมั้งเนี่ยที่ทำมาไซส์ขนาดนี้กล้องให้เต็มที่ขนาดนี้
ก็ ใช่ไหม ใช่กล้อง
ใช่ครับ
CPU ก็เต็มเหนียวเหมือนกัน
คือสำหรับคนที่ชอบมือถือจอใหญ่นะ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มาก
มันก็เป็นเทรนด์แล้วนะตอนนี้
ใช่ เพราะทั้งจอสวยและกล้องดี
เครื่องบางด้วยสำคัญ
ใช่ครับ มีบล็อกเกอร์บางคนนะฮะ ให้เป็นเครื่องที่ว่าดีที่สุดประจำปีด้วยนะฮะ1 ใน 3 อันดับ
ใช่ครับ ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ฮะซึ่งนั่นก็คือผม
ครับ
แน่นอน
ก็คือแบบทิ้งท้ายแบบไร้คู่แข่งอะว่างั้นน่ะ
<laughs> ใช่ครับ เรื่องกล้องนี่ไว้ใจได้ครับ
ครับผม
ก็
ครับ
โอเค ฉะนั้นก็
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดมีทริปดีๆเนี่ย เราก็จะมาแนะนำในคราวหน้าครับสำหรับ Nokia Lumia 1520 มือถือจอใหญ่กล้องเจ๋ง
ครับ
ซื้อเถอะ
ยอดครับ
ราคาอะไรที่ราคาเท่าไหร่นะ
ราคานะครับไม่แพงเท่าไหร่ฮะ 22,900
ก็ราคาสวยอยู่นะมาตรฐาน
ตา
ก็เป็นมาตรฐานของพวกระดับบนนะฮะเป็น
มคุณภาพ
ครับ
เรือธงทั่วไป
ก็คือไม่ได้แพงเกินเอื้อม
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
พอได้
ครับ
พอได้อยู่นะ
โอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ